สวัสดีครับพบกับจองป้านางนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผมเนาะ ป้านางก็ทำครัวนะครับช่วยประวันนะครับลุงเดียครับ เป็นคนใต้ไฮนะครับปากไฮนะครับผม อี พี นี้ก็อีกหนึ่ง อี พี นะครับผมเนาะ การหลังจากที่ว่าจังมาแก้แบบเลยนะครับมาแต่เช้าตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับผมเนาะ แล้วก็คอยรถไถมาปรับสภาพหน้าดินนะครับผมเนาะ ตอนนี้รถไถก็ได้มาแล้วนะครับผมเนาะ ปรับสภาพหน้าดิน พร้อมจะวางโครงเหล็กนะครับผมเนาะ นี่
มันเขาอิ่ม
โอ้ย
ที่หาไปจ้า
เอาเลยครับแต่เช้าเลย เติมพลังก่อนเติมพลังกันก่อน ก็รถไฟนะครับมาเคลียร์ปรับสภาพพื้นที่นะครับแล้วก็กรบฟังลุ่มเสาต่อหม้อนะครับผมนะเตรียมจะเตะคาน นะครับผม น้ำแข็งไปตักก็ได้เลยนะ ในในถังใหญ่นะไปตักเลยเพราะว่าสั่งเทรวมไปไปแล้วเนาะไปตักเอาเลยครับน้ำแข็งหมดไปตักเอาเลย ปรับสภาพหน้าดินเสร็จก็ได้วางโครงเหล็กคานนะครับผมเนาะแล้วก็ก้าวแบบล่อ เทคานนะครับผมเนาะ วันนี้ก็จังบอกว่าเร่งงานเสร็จเลยกับตัง เพราะว่าเหล็กก็ได้ผูก ทำอ่าปลอกทำไรเรียบร้อยแล้วนะครับการเลือกก็ได้วางโครงเหล็กเหล็กเส้นแล้วก็ใส่ปลอกโคกลวดนะครับผมแล้วก็ก้าวแบบเทคานนะครับผมเนาะ ลุงเดียก็ได้ย้ายเด็กๆไปอยู่ด้านหน้าหมดแล้วนะครับผมมันได้ไม่เกกาจังกับดีที่ปล่อยไม่ได้เลยครับ ปล่อยพวกนั้นเนี่ย งับกล้องจังทันทีครับผมตังได้ไว้ไม่ได้ ไว้ดีๆกล้องฝากติดไม้ติดมือตลอด ก็จังก็ทำงานวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับผมพรุ่งนี้ก็หยุดพักผ่อนสงกรานต์กันนะครับผม ชาร์จแบตนะครับ อยู่พักผ่อนกับครอบครัวนะครับดูลูกหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายรวมญาติตั้งสั้นกลับมาชาร์จแบตกันนะเหนื่อยนะครับไปว่ากันไม่หลังสงกรานต์อีกครับผม วันนี้ก็เลยลุยเต็มที่ครับลุยเต็มที่กันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับผม หัวหน้าจังผู้รับเหมา แกก็ปล่อยโอ้ให้นะครับผมฟ้าวรีบงานนั้นมันเสร็จ ตามที่ว่าได้วางไว้ว่าวันนี้เสร็จ แก่ไหนแก่ไหนแก่ไหนนะครับผมเนาะ เดี๋ยวปรับสภาพพื้นที่เสร็จกันเนี่ยจังรอเตรียมตัวครับผม นะครับ เหล็กเส้น วางเหล็กเส้นนะครับใส่ปลอกโคก ก้าวแบบเตการก็ยังที่ลุงเดียบรรยายให้ดูนะครับผมเนาะ นี่จังก็รอนะครับ แม่ก็ปรับหน้าดินนะครับปรับ พื้นที่ให้เสร็จ ปีผู้รับเหมานะครับหัวหน้านะครับผมเนาะก็คุยกับปาวัน ส่วนป้านางก็ทำงานครัวอยู่นะครับไม่ว่าง นี่น้องๆจังก็รอนะครับผมเนาะ สวนเองเหรอครับ สวนเองเหรอ
หมด
อ๋อ
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ปลูกเองครับปลูกเอง
อ๋อออฟปลูกเองเหรอครับ เนี่ยผมชิมลูก
หน่วยที่ หน่วยที่บ่งาม คัดออกคัดออกไปขายนะ
อันนี้ อ๋อ
ตัวงามไปขายหมดของกินตัวบ่งาม
ครับ อันนี้ก็เรียกกิมจู
ครับยินดีครับ
อ๋อ
กินได้ครับกินได้
ครับผม
หยิบไปเลย
แสดงว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ฉีดยาอะไร
อืม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ผ่านครับผมต้องแบบนี้ เดี๋ยวชิมสักลูก จิ้มฝรั่งจังสักโลครับผมของพ่อใหญ่ อ๋อ
กระดาษมันมันขาด
อ๋อมันก็เลย
กระดาษมันหลุด
อ๋อ
โดนแดด
ทีนี้โดนแดดนะ มันก็
ผิวเสีย
ผิวเสียเขาเรียกผิวเสียนะ อืม
ในตลาดไม่ต้องการอย่างนี้ กินเอง
ไม่สวย
ไม่สวยไม่เอา
อ่า คน ชอบสวยๆ
ใช่
ผักก็เหมือนกัน
อันนี้ปลอดสารพิษแต่เขาไม่ชอบ
มันแบบนี้มันดีนะครับปลอดสารพิษ
เขาไม่ชอบ
ใช่ ผมไม่เดินซื้อผักซื้ออะไรนะผมเลือกที่ว่าหนอนมันกินหนอนอะไรนะ อ่าไอ้สวยๆผมไม่ค่อยเอาหรอกโอ้โห ใช่ครับผม <laughs> ขอบคุณมากครับผม ใจดีครับพ่อใหญ่แกปลูกเองนะครับผมเนาะ กิมจูกิมจูฝรั่งกิมจู ว่านกับว่านกรอบ แต่เพียงแต่แกว่าผิวมันไม่ช่วยครับก็เลยถ้าไปใกล้ตลาดก็คือไม่ช่วยกันมันใกล้ยาก ว่านครับผม ธรรมชาตินะครับนี่ไม่ได้ฉีดยานะครับปลอดสารพิษ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเนาะ แล้วก็ ป้านางว่าเบิ่งย้อนหลังให้น้ำนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน แต่ว่างๆนะครับผมเนาะ แล้วก็ฝากติดตามช่องป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงให้ด้วยนะครับแล้วก็ทีมหลังบ้านทุกคนนะครับปาวัน ลุงเดียบาโตนนะครับผมนะ น้องอุ๋งอิงก็ได้พักผ่อนได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ตอนเย็นน้องก็ต้องออกเดินทางต่อนะครับไปรอเอ็ดต่อเหมือนเดิม ก็ไปให้กำลังใจน้องกันได้นะครับผมนะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม อัปเดตล่าสุด